สวัสดีครับพี่น้องผม เช้านี้กะ บรรยากาศให้พี่ให้พี่ให้น้องเบิ่งบรรยากาศครับผม คุณ น้ำแห้งแห้งครับเมื่อคืนฝนใหญ่ตกลงมาเบิดคืน คุณอ่ะ น้ำจนล้น เกือบสีล้นหนทางแล้วครับผม คุณอ่ะ เดี๋ยวพ่อใหญ่ไส้กับสีผ้าพี่ผ้าน้อง ไปยามเบ็ด ถ้ายากบ่ได้ยาม ถ้ายากเลาะขั้นแท้ยานขั้นแท้ขาดครับผมก็ไปยามเบ็ดอันที่ใส่เงียใส่เดือนไว้ก็ได้ปลาคอใหญ่ครับผม นี่พี่น้อง ปลาหน่อยไหม เดี๋ยวเดี๋ยว นี่พี่น้อง ปลาคอน้อยปลาเข็งน้อยมันเต้นขวมันทางมา น้ำไหล พุทธบักหลายพ่อใหญ่ไส้สิได้มาเก็บเอาอยู่ เก็บไปหมกครับเก็บไปหมก เก็บไปหมก พุทธ ถือเหยียบตายกับนั่น พุทธ คุณพี่น้อง พี่ บักหลายเลยตลอดสาย เดี๋ยวพ่อใหญ่ไส้สิได้มาเก็บเอา มาลุ้นยามเบ็ดครับพี่น้องหลังแรก เอา ตีเงี้ยขึ้นมาพี่พี่น้อง พี่ เดียดกบดีดกบขึ้นมาครับผม โดนโดนโดนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โดนแล้วพี่น้องผมโดนโดนโดนมาลุ้นกันลุ้นกัน ตีกบขึ้นมาทางสาย โอ้ไอช่อนปอก <laughs> ไอช่อนปอกครับผม นี่กบขาดเครื่องเหลือแต่ตัว ส่วนบนขึ้นมา อ้าวไอช่อนปอกกันยังดี <laughs> มัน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  ใส่ถุงมัน <laughs> ไอช่อนปอกมากินกบ กบตัวใหญ่ปานไหนมันก็ล้มปากมันมันก็กินกับหลุด <laughs> มาพี่น้อง ผู้ดับมาเถียงโอ้ยผู้ดับ ผู้ดับ มาลุ้นยามหลังนี่พี่น้องผม ใส่ไว้เหลือสี่หลัง มีสี่หลังเท่านั้นอู้ หลังนี้คือพันกอเขาลูกอุ้ม เดี๋ยวเดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้องผม เบิ่งเบิ่งอุ้ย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  พุ่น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  อู้ อุ้ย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  มาลุ้นกันลุ้นกันตัวใหญ่ซ้ำใด โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาโอ้ ได้ของใหญ่อีกแล้วครับผม โอ้ยมือนี่คือหมานของใหญ่ มากินกบเนี่ยกบได้ผล นี่พี่น้อง กืนเลยเต็มกืน ปลดบ่ได้ ต้องเอาไปปาดสายเบ็ดจังสมไหม ลงถุงมัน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  มันแล้วพี่น้องมือนี่มันแต่สัตว์ไง มาลุ้นกันอีกพี่น้องเหลืออยู่สองหลัง โอ้ยมือนี่สุดยอดสุดยอด พูดอะน้ำกับสีล้นทั้งแท้ เหลือสองหลัง มันขึ้นก็ได้ตัวหนึ่งเงียกบ ตัวงามๆรุ่นเดียวกันกับตัวนี้แหละครับผม หลังนี้ กบตาย บ่ติด เหลืออีกหลังเดียวครับผม อู้แนมไปคือขั้นโกงอยู่พี่น้อง ขั้นโกงของน้องอยู่พุ่น เดี๋ยวมาลุ้นกันว่ายั่งหรือบ่ยั่ง มีหรือบ่มี โอ้คือเปลี่ยนแนวนี่บ่แม่นหลุดไปหรอบ่ หลุดไปหรอบ่นี่ โอ้ยหลุดไปเรียบร้อยพี่น้อง หลุดไปเรียบร้อย ครับผม จะเป็นอันว่าเศร้านี่เนี่ยกบ สี่หลังได้ปลาข้อใหญ่ตัวหนึ่งได้อีกตัวหนึ่งครับผม <laughs> มันมันมัน มือนี่คือหมันแต่สัตว์ไงเถอะ <laughs> ครับผม ขอบคุณพี่น้องเบิร์ดสุหมองสุบอนครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมพ่อใหญ่ไส้ด้วยครับเด้อ ฝากเป็นกำลังใจกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ไส้น้ำเลยครับผม บ่ได้ซื้อได้ขายดอกกะสิปันพี่ปันน้องไปกินครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับอยู่ดีมีแห้งเบิร์ดสุผู้สุคนสวัสดีครับ